หวีดพร้อมนะครับ
ย้ำนะฮะห้ามชนกรรมการไม่เด็ดขาด
เออ
ปรับฟาว
กติกาเรานะครับกติกาเรานะ ไม้หนึ่งออกไปนะครับ
ยืนระหว่างช่องยืนระหว่างช่องช่องนู้น
ไปวนเสาแล้วก็กลับมากลับมาถอดถอดกระสอบหลังเส้นนะครับเพื่อนอีกคนสวมกระสอบหลังเส้นแล้วออกตัวนะฮะไปจนครบสามคน นะ พร้อม เออเดี๋ยวหลบก่อน
ปูรหัสเสียง
ลู่นี้นะ
เสียงเอฟเฟกต์เลย
ลู่นี้นะ
ปูบลูทูธก็ได้ บลูทูธใส่เครื่องก็ได้
ใช่ใช่ใครอยู่หน้าเส้นให้ให้ดึงไว้เลย <laughs> ให้ดึงตัวนะอย่าดึงกระสอบเดี๋ยวหัวดวนนะครับผม ฮะกรรมการครับเล็งเล็งทีมงานนะครับเดี๋ยวเขาจะสอยเอา
ไหนอ่ะ
อ่าโอเคนะ
อ่า
เอาอย่าไปอีก
อ๋อ
เออลูกใครลูกมันเด้
อ่าลูกอะไร
พี่เด้พี่เด้
ไม่รู้นะใครชนผมอ่ะปรับฟาวเลย
<laughs> แล้วเขาจะจะบอกว่าแล้วพี่มาอยู่ทำไมเออ พร้อม มา
เออเออ
ตอนนี้สีเขียวสีเขียวสีแดงเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียวพี่พี่ออสนำสีเขียวพี่พี่ออสนำมาแล้วมาแล้วใครนำแน่พี่พี่ออสนำมาหนึ่งช่วงตัว ต่อตามมาด้วยสีเขียวพี่แอนนะครับตอนนี้สีแดงดีเดดีเดเปลี่ยนดีเดเปลี่ยนพี่เฟื่องบุญฟูออกออกออกเล่นออกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเขากลับมาแล้วแม่คุณเขากลับมาแล้วกำลังเดินออกเอ้ย เออนี่นี่เขาเขาจะน็อกรอบแล้วพี่พี่เขาจะน็อกรอบเขาจะน็อกรอบแล้วเร็วฮึดฮึดฮึดเขาจะน็อกรอบแล้วเร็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 วเขาน็อกรอบไปแล้วเขาน็อกรอบไปแล้ว สีเขียว อ่ะไปไป เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไปเปลี่ยนแล้วไปเปลี่ยนแล้วไป
เออเออ
อ้าวไปดิไปดิไปเลยเร็วเร็ว
สปิริตเฮ้ยเฮ้ยช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่พี่พี่เรานำโด่งเลยไม่มีใครตามมาข้างหลังเลยครับว่างเลยว่างเลยนำโด่งนำโด่งไม่มีใครตามนำโด่งเลยนำโด่งเลยเย้
เฮ้ย โอ้โห
เอา เอาอันนี้ยังเนี่ยสียังครับ เออ สียังครับ
ไม่ใช่ครับผมบอกแล้วว่าอย่าเอาจักรยานมาแข่ง
โอ้
เห็นไหม เขามีแต่รถเฟอร์รารี่รถในซีตองนะครับเอาจักรยานมาแข่งกัน
ชุดแรก
กูไม่สนใจใครอ่ะ
เหมือนอารมณ์ เหมือนอารมณ์ปั่นจักรยานชมทุ่งทานตะวันไปเรื่อยๆเอ้ยตรงนี้ดอกใหญ่ว่ะเฮ้ย
ไม่ครับ
ตรงนี้ดอกใหญ่
คณะกรรมการไม่สนใจใคร
ครับ เฮ้ยไปอีกหน่อยเฮ้ย มีทุ่งทิว สีชมพูไปเรื่อยๆนะ ไม่สนใจใคร อะไรอีกแล้ว
ไม่ อันนี้เขาไม่เรียกตอกย้ำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่าดูความเงียบ
นี่คือความพยายามของสีแดง
เออนี่คือความพยายามครับ
ถึงแม้จะกลับเข้าเส้นชัยหลังสุด แต่ด้วยสปิริต <laughs> ว่าจะแก้ตัวให้แล้วเชียว เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเชิญหัวหน้าทีมสี อ่า
โอ้ยดูหัวหน้าทีม
ต้องบอกว่า ปิ๊บมันเล็กไป
โอ้ย
นะครับออตะกร้าใบใหญ่ๆแบบนี้มันถึงจะ สม นะครับโอ้ยเนาะเกิดอะไรขึ้นครับพ่อ
ผิดแผน
ผิดผิดแผน
พลิกตอนตีสาม
เดี๋ยวครับมันผิดตอนตีสาม
ถูกล้วงความลับตอนตีสาม
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นั่นไงว่า